แห่ส่องบ้านเลขที่หลังเจ้าหน้าที่จับงูเหลือมยักษ์ยาว7เมตรบุกเข้าบ้านเรือน จากกรณีเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุพบงูเหลือมขนาดใหญ่เข้าบ้านเรือนประชาชนในซอยลาซาล 50 เขตบางนา กรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่ดับเพลิงบางนารุดเข้าตรวจสอบพบว่างูเลื้อยเข้าไปอาศัยอยู่บนเพดานบ้าน ขดตัวพันอยู่กับโครงหลังคา จึงจำเป็นต้องรื้อฝ้าเพดานออก แล้วมุดตัวเข้าไปทำการจับงูดังกล่าว ซึ่งมีขนาดใหญ่มาก จนในที่สุดก็สามารถจับงูเหลือมได้สำเร็จ โดยวัดขนาดลำตัวมีความยาวกว่า 7 เมตร น้ำหนักกว่า 50 กิโลกรัม ซึ่งเจ้าหน้าที่เองยังเปิดเผยว่าไม่เคยพบเห็นงูที่ใหญ่ขนาดนี้ในพื้นที่กรุงเทพ ซึ่งหลังจากที่ได้มีการเผยแพร่เรื่องราวออกไป ก็มีผู้คนแห่ส่องบ้านเลขที่เพื่อนำไปเสี่ยงโชค โดยมีรายงานว่าบ้านหลังดังกล่าวคือบ้านเลขที่ 122 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ